ไปขอเชิญรับฟังรายการฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มศิริวัลนพรัตน์
เอาละค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังรอรุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้วันนี้ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรายการฟ้าใสบายสิริวัล ภัทร จึงกานต์กุล ถ้าใครอยู่ในดูระบบโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรืออะไรก็ตาม จะเห็นหน้าน้องเขาแล้วเรียบร้อย เขามาประจำการเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะภัทร
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลทุกๆท่านเลยนะฮะ อ่ะโอเค
เสียงนุ่มแบบนี้นะเอ่อแล้วก็มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ใครได้ยินก็ต้องฟังแล้วก็จำได้แม่นจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่ภัทรมาออกเนี่ยทำให้รู้จักตัวตนของภัทร
เริ่มต้นยังไงดีครับ
จึงกานต์กุลว่าเขาดูเป็นชายหนุ่มบุคลิกรุ่นใหม่ก็จริง แต่เขาศึกษาลึกซึ้งถึงเรื่องของคำว่าเหตุและผลจากศาสนาวันนี้จะมามองเรื่องของเศรษฐกิจเพราะถ้าใครจำได้ภัทรจะรับผิดชอบช่วงนึงเลยแหละข่าวเศรษฐกิจเจอกันอยู่เป็นประจำช่วงสายๆ
ครับ
เก้าถึงสิบโมงอะไรประมาณเนี้ย วันนี้เศรษฐกิจโลกถูกเขย่าเยอะบางคนก็บอกว่า New World Order มาแล้วบางคนก็บอก Great Reset จบแล้วสำหรับภัทรเองภัทรเห็นมิติอะไรกับล่าสุดที่เฟดก็ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ซึ่งมากที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีแต่นั้นอัตราเงินเฟ้อสหรัฐก็เร่งตัวจนน่ากลัวราคาสินค้าและบริการก็ขยับตัวสูงขึ้นสหรัฐก็ขยับบ้านเราก็ขยับภัทรอยากบอกอะไรผู้ฟังฟ้าใสทั่วประเทศ
ครับก็ จริงๆข่าวเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เราก็คงจะเห็นจากหน้าข่าวทั่วๆไปอยู่แล้วจริงๆก็คาดการณ์มาได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่เฟดจำเป็นจะต้องทำ เพื่อหยุดยั้งการเสื่อมค่าของเงินก็หนีไม่พ้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะว่าไปแล้วจริงๆเขาควรจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่อยากจะบอก ประเด็นแรกก่อนเลยก็คือว่าผมว่าถึงเวลาแล้วที่ณวันนี้พวกเราในฐานะประชาชนหรือเป็น พลเมืองของโลกที่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวที่จะมีผลกระทบกับตัวเราเนี่ย ต้องไม่มองข่าวแค่จากเนื้อข่าวเท่าที่เขา รายงานมา แต่ว่าเราต้องมองไปให้ไกลกว่าสิ่งที่ข่าวบอกก็คือต้องอ่านคำระหว่างบรรทัดที่ข่าวไม่ได้บอก รวมถึงต้องเอาข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยเทียบเคียงกับข่าวในอดีตในแต่ละช่วงเวลาเพื่อจะได้คาดการณ์ได้ว่าแล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ สิ่งที่ เขาเข้าใจว่าหลายคนก็คงพูดไปแล้วช่วงก่อน ของพี่ปุ้มก็คงมีการเกริ่นถึงการประชุมเนื้อหาในเฟดที่เจอโรมพาวเวลพูดแต่ผมแค่จะบอกว่าประเด็นหนึ่งที่ผมจับได้คือว่าเฟดบอกว่า เขาคิดว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะไม่นำไปสู่ recession ไม่นำไปสู่การถดถอยทางเศรษฐกิจสหรัฐ จำได้ไหมครับปีที่แล้วเจอโรมพาวเวลก็บอกว่า inflation is transitory เงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราว
ค่ะ
ถ้าใครเนี่ยดูข่าวแล้วจำเฉพาะเอาไฮไลท์สำคัญได้ไม่ต้องไปจำว่าพูดเมื่อวันที่เท่าไหร่ใครเป็นคนพูดแต่จำบริบทว่าตัวละครในบทบาทไหนพูดและพูดในสถานการณ์อะไรและพอเหตุการณ์ผ่านไปย้อนเอากลับมาเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาบอกว่าไอ้ความจริงที่มันปรากฏต่อมากับสิ่งที่เขาเคยพูดไว้เนี่ยมันสอดคล้องกันไหมแล้วถ้ามันไม่สอดคล้องกันไอ้สิ่งที่เขาพูดล่าสุดเนี่ยมันพอจะแปลว่าในอนาคตมันจะยังคง
ค่ะ อ่า
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลอจิกของมันจะยังได้อยู่หรือเปล่าหรือเขาจำเป็นต้องพูดแบบนี้เพราะในบทบาทของเขาจำเป็นต้องพูดแบบนั้นพูดแบบอื่นไม่ได้ คิดว่าถ้าเกิดประธานประธานธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าโอ้เศรษฐกิจแย่แน่นอน
มัน
คิดออกไหมฮะ เอาพูดง่ายๆเลยยกตัวอย่างอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กระทบกระเทียบใครนะแต่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวเลขของภาคทางการเนี่ยถ้ามันไม่ดีเขาก็จะยังเอาเอาใหม่ถ้ามันดีเขาก็จะบอกมันดีสุดๆเพราะมันมันได้หน้าเนาะแล้วทุกอย่างมันคือประชาชนก็ happy
อ่าต้องรีบบอกรีบบอกอ่า
ต้องรีบบอกด้วยต้องรีบบอกประชาชนไม่ต้องรู้จากไหนรู้จากภาครัฐนี่แหละบอกคนแรกแต่ถ้าเป็นตัวเลขไม่ดีเนี่ยจะไม่ได้รู้จากภาครัฐก่อนจะรู้จากเสียงกระเซ็นกระสายที่ค่อยๆแบบออกมาแล้วมีนักข่าวถามเออเป็นข่าวลือหรือได้ยินมาว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ค่อยยอมรับจนกระทั่งท้ายที่สุดมันบีบให้จำเป็นต้องยอมรับความจริงไม่อย่างนั้นมันมันฝืนสายตาสังคม
ข่าวหลุด
แล้วบอกก็บอกเท่าที่จำเป็นต้องบอก
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเวลาดูข่าวโดยเฉพาะดูข่าวจากทางการเนี่ยมันต้องเอามาประกอบกับ กับมุมมองจากหลายๆส่วนในสังคมแล้วก็รวมถึงประสบการณ์ของตัวเองด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ฟัง ข่าวจากใครหรือว่าฟังทัศนะมุมมองแล้วก็ไม่มา ตามหลักกาลามสูตรเลยครับก็คือฟังแล้วเชื่อเลยเนี่ยผมถึงใช้คำนี้เสมอว่าฟังไว้แล้วไม่ต้องเชื่อฟังแล้วเอามาพิจารณาไตร่ตรองเท่าที่ประสบการณ์ตัวเองมีจนถึงปัจจุบันว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นยังไงอย่างอย่างณเวลาเนี้ยถ้าเรามองภาพใหญ่นะครับเรามองข้ามไปเลยว่ายังไงเฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็แน่นอนครับว่า ธนาจะพูดว่าไงดี เม็ดเงินต่างชาติทั้งหมดก็คงจะไหลกลับเข้าสู่ต้นทางของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็คือสหรัฐ ขนาดญี่ปุ่นซึ่งถือ ตราสารของสหรัฐเป็นจำนวนมากอันดับต้นๆของโลกยังเทขายบอนด์เพื่อแก้ปัญหาภายในของญี่ปุ่นเองเงินเยนก็อ่อนค่าต่อเนื่องลงมาดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ของสหรัฐมันไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะ กลับมาดีหรือเศรษฐกิจทั่วโลกมันมันกำลังกลับเข้าสู่ back on track เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการทำเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นการเตรียมการล่วงหน้ารับมือกับสิ่งที่จะเกิดคือ take action ก่อน แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นลักษณะของ passive มากๆ คือเกิดเหตุการณ์แล้วรู้ว่ามันจะบานปลายต่อจนไม่ไหวจึงต้องออกมาตรการมาเพื่อหยุดยั้งสิ่งต่างๆเหล่านั้น ซึ่งถ้าดูจากสิ่งที่เฟดทำมักจะช้ากว่าความเป็นจริงเสมอ เก้า สอง เก้า หรือเท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่กำลังรออยู่ในครึ่งหลังของปีจากนี้โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาค่าครองชีพ เรื่องของการเสื่อมค่าของเงิน ลงทุนจะถืออะไรที่จะปลอดภัยที่สุดท่ามกลางความผันผวนของ asset ทุกๆอย่าง ยังเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำการบ้านกันต่อไปครับ
เราต้องทำการบ้านกันต่อไปท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่พัดบอกให้เห็นชัดขึ้น พี่ปุ้มชอบที่พัดใช้คำว่าใช้หลักกาลามสูตรเนาะอย่าเพิ่งเชื่อเวลาที่ฟังอะไร
ครับ
หาเหตุผลหลายๆด้าน แล้วก็มาเขย่าให้ตกตะกอนน่ะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายเพราะทุกอย่างเปลี่ยนตลอด น้องเริ่มต้นด้วยคำพูดว่าเจอโรมพาวเวลบอกปีที่แล้วเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราว แต่วันนี้เจอโรมพาวเวลพูดแล้วชัดเจนว่าจะต้องขึ้นต่อเพื่อลดอัตราเงินเฟ้อ ถ้าเป็นภาวะปกติที่ไม่มียูเครนรัสเซียไม่มีคำว่า New World Order เราอาจจะมองว่าเดี๋ยวปัญหาเศรษฐกิจก็น่าจะคลี่คลาย
ครับ
เพราะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยคือการดูดซับเงินออกจากระบบ การลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลคือการลดการดูดซับเงินออกจากระบบ เพื่อให้อัตราเงินที่มันเยอะ เพราะถ้าปกติเงินเฟ้อเนี่ยคนจะมีกำลังเยอะอะเลยซื้อของกันใหญ่เลย จนกระทั่งราคาสินค้าเขาก็เลยเล่นตัวได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่วันนี้มันกลายเป็นว่า recession หรือเศรษฐกิจถดถอย เราเริ่มเห็นสภาพ เอส เอ็ม อี ไปไม่ไหวปิดตัวเองเราเห็นน้องๆบางคนช่วงโควิดสองปีนี้บอกเลยว่าขายทรัพย์สินที่มีที่สะสมมาตลอดจากการทำงาน
อืม
เพียงเพื่อจะหาเงินสดประคับประคองตัวเอง หรือบางคนเป็นหนี้เกินตัว พัฒน์จึงการกุลบอกว่าอยากจะมาวิเคราะห์เรื่องใกล้ตัวให้คนไทยได้ตระหนักมีอะไรอยากบอกกับคำว่าเศรษฐกิจ
คือ ต้องบอกพี่น้องคนไทยอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจไทยไม่เหมือนเศรษฐกิจสหรัฐนะครับในแง่ที่เอาเบสิกขั้นต่ำสุดคือสหรัฐเขาเป็นเจ้าโลกอยู่ณเวลานี้เขาพิมพ์เงินเองได้เขาก่อหนี้ได้ก่อนหน้านี้ก็คือก่อหนี้ได้ปริมาณมหาศาลจนกว่าคนจะเริ่มหมดความศรัทธาซึ่งกำลังค่อยๆหมดความศรัทธาลงหลังจากนี้เขาจะพิมพ์หนี้ได้ยากขึ้นเอาพูดจริงๆนะวันนี้ก็ยากแล้วแหละเพราะเวลาขายพันธบัตรสหรัฐตอนนี้ขายได้แต่ เฟดเท่านั้นที่รับซื้อ ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าตลาดผู้ซื้อหลักอย่างจีนหรืออย่างยุโรปเอง ไม่มีกำลังจะซื้อแล้วหรือต่อให้มีกำลังจะซื้อก็ไม่ซื้อแล้วไปซื้อ asset อื่นที่ไม่ใช่ ยู เอส ยู เอส asset อีกต่อไปเพราะเนื่องจากการการที่ทั่วโลกตื่นรู้ว่าสหรัฐกำลังก่อหนี้สาธารณะมากขนาดไหนแต่เมืองไทยเนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้ครับ เรามีปัญหาเศรษฐกิจเรากระตุ้นเศรษฐกิจโดยการพิมพ์เงินออกมาไม่อั้นเนี่ยไม่ได้ต่อให้จะก่อหนี้เราก็มีเพดานการก่อหนี้ที่เรียกว่าเล็กกว่ามากๆดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ที่อยากจะเตือนพี่น้องคนไทยก็คือ ผมคิดว่าเราต้องรู้จักที่จะ ใช้ชีวิต ให้เหมาะสมกับบริบทของเรา ทั้งตัวเราเองและสังคมที่เราอยู่ หลายๆอย่าง เงินเป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งที่ต้องใช้เป็นเครื่องมือในการซื้อหาแลกเปลี่ยนมาเพื่อ ความจำเป็นในการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ตามเหมาะสมตามอัตภาพของตัวเองแต่มีอีกหลายๆอย่างที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน นะครับซึ่งผมคิดว่า ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเงินทองหายากเนี่ย เราควรจะเก็บเงินที่เรามีไว้ใช้กับสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตจริงๆสิ่งไหนที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตอะไรมากมายแล้วใช้เงินไปเพียงเพื่อแค่ว่าอยากดูดี อยากให้เป็นเหมือนคนอื่นเขาทั้งที่จริงๆตัวเราก็ไม่รู้เราใช้เราใช้ไปตรงนั้นแล้วเราได้ความสุขอะไรข้างในแต่เราได้ความสุขข้างนอกที่ว่าเอ้ยได้เหมือนคนอื่นเขาไม่รู้สึกด้อย สิ่งเหล่านี้ท้ายที่สุดมันก็คือทุกข์ทั้งนั้นนะครับเราต้องแยกแยะให้ชัดว่าเงินเนี่ยมันต้องใช้ไปกับสิ่งที่ ถ้าเราไม่เอาเงินไปเป็นเครื่องมือในการได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นเช่นข้าวปลาอาหาร ยารักษาโรคสิ่งเหล่านี้ขาดไม่ได้เพราะถ้าเกิดขาดมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราอะกระทบหนักจริงๆแต่หลายๆอย่างอย่างเช่น แฟชั่นแบรนด์เนมหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของการเน้นบริโภคนิยมณจุดจุดนี้ผมเชื่อว่า เราต้องมานั่งฉุกคิดกับตัวเองว่าเราใช้เงินได้เหมาะสมกับมันหรืออย่างเงินเป็นเครื่องมือของเราหรือเราตกเป็นเครื่องมือของเงิน
โอ้คำนี้ดีนะ
ครับ
เราตกเป็นเครื่องมือของเงินหรือเงินเป็นเครื่องมือของเราเพราะจริงมนุษย์เรานี่แหละเป็นคนกำหนดคำว่าเงินเพราะว่าคำว่าสื่อกลางการแลกเปลี่ยนถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้ว่าในอดีตตอนเริ่มต้นเขาย้อนไปเลยยุคดึกดำบรรพ์คนเราก็คือขุดหานู่นนี่นั่นแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันวันหนึ่งความต้องการในการแลกเปลี่ยนดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงกันผลผลิตบางอย่างก็ดูจะเหลือแต่วันนี้เราได้ยินว่าล่าสุดใช่ไหมคะอากาศแปรปรวนที่อินเดียอะไรนั้นขึ้นความร้อนก็ทำให้เขาแถลงออกมาว่าข้าวสาลีอาจจะผลิตได้น้อยลงในวันที่ยูเครนรัสเซียก็ยังยังไม่จบสิ้นกับการรบอ่ะยังไงต่อดีพัด
ใช่ อืม โอ้พี่ปุ้มพูดอินเดียขอผมแจมเรื่องอินเดียนิดนึงอินเดียณเวลานี้ผมว่าเป็นประเทศที่แหม พ่อค้าพ่อค้านะแบบค้าขายเก่งมากนะคิดดูนะ เอ่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะอินเดียเขาอาศัยประโยชน์จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกเข้ากับตัวเองได้ผมต้องนับว่าเก่งมาก เขาเนี่ยไม่บอยคอตไม่ sanction รัสเซียใช่ไหมครับแล้วก็สงวนจุดยืนที่ว่าใครๆก็ต้องเข้าหาเขาเพราะเขาก็เป็นตลาดแรงงานหรือตลาดขนาดใหญ่ที่พูดภาษาอังกฤษฝั่งตะวันตกก็ต้องการจะเอาอินเดียไปเป็นพวกฝั่งรัสเซียเองก็จับมือกับจีนจับมือกับอินเดียที่เป็นกลุ่มบริกส์ขึ้นมาแล้วอินเดียบอกอืมจับมือได้แต่น้ำมันขอลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแบบ ผมเห็นข่าวนี้แล้วผมรู้สึกแบบ ประธานาธิบดีปูตินคงรู้สึกว่าอืมโอเค เราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าคุณนี่ก็บีบหน้าเขียวเลยนะ
ปูตินก็ต้องบอกว่าตามนั้น
ตามนั้นแต่ว่ากัดฟันนิดหน่อย แต่โอเคเข้าใจได้ครับผมว่าตอนนี้
แล้วเราต้องใช้คำว่าอบังนะพัดถ้าตั้งแต่เด็กที่เราโตมาเวลาเขาพูดถึงอบังใช่ไหมอ่ะต่อต่อ
ครับ ครับคือคือผมมีเพื่อนเชื้อสายอินเดียอยู่เหมือนกันก็ต้องยอมรับในความเป็นหัวการค้าของเขาซึ่งอันนี้จริงๆเล่นตามเกมนะไม่ผิดนะ ต้องพูดตามตรงก่อนว่าทุกอย่างคือแค่นี่แหละครับผมถึงบอกว่าคนที่มีความฉลาดทางโลกคือ intelligence แล้วก็มีปัญญาคือ wisdom ข้างข้างในด้วยเนี่ย มันจะมีเขาจะมองเห็นและแปลให้สถานการณ์ปัจจัยในในแต่ละอย่างเนี่ย ทำให้เขาเกิดทั้งสภาวะสมดุลในตัวเองหรือถ้าเกิดจะมองในแง่สร้างความสามารถหรือได้เปรียบในการแข่งขันก็สามารถทำได้โดยที่คนอื่นเนี่ยทำอะไรไม่ได้อันนี้อาศัยความฉลาดด้วยอย่างอินเดียก็รู้ยังไงรัสเซียก็ต้องพึ่งพาเขา นะครับก็ก็ซื้อไม่ได้ไม่ได้คัดค้านอะไรแต่ขอซื้อในราคา discount และอย่างเมื่อกี้พี่ปุ้มบอกเฮ้ยต่อไปผลผลิตการเกษตรจะออกมา น้อยลงนะแปลว่าอะไรอ้าว ราคาสินค้าเกษตรก็จะสูงขึ้นอ้าวงั้นผู้ผลิตที่มีกำลังเหลือส่งออกได้ก็ยิ่งรวยขึ้นด้วยคือใครที่วางตัวเองอยู่ในบทบาทณสถานการณ์ตอนนี้ได้อย่างถูกจุดถูกที่ถูกเวลาเนี่ย ในทุกวิกฤตก็มีโอกาสอย่างที่เราก็จะพูดคำนี้กันเสมอวิกฤตใหญ่มากก็คือสงครามยิ่งลุกลามออกไปหลายพื้นที่โอกาสก็ยิ่งเปิดกว้าง แต่แน่นอนว่าโอกาสยิ่งเปิดกว้างก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นตามมามหาศาลเราอยู่ส่วนไหนของวิกฤตและโอกาสนี้แค่นั้นเอง แล้วผมเชื่อว่าหลายประเทศตอนนี้ก็เตรียมการเรื่องนี้กันอย่าง ขมักเขม้นขมีขมันกันน่าดูนะครับอย่างก็เห็นผู้นำตอนนี้เราก็เนื้อหอมแล้วก็มีหลายประเทศก็อยากจะเดินทางมาเยือนเราอยากให้เราไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นสิ่งที่เราก็ยังคุยกันอยู่ต่อเนื่องนะครับอันนั้นในบริบทของผู้นำประเทศเนาะเราในฐานะประชาชนก็ต้องเตรียมรับมือในส่วนตัวกันไปด้วย
นะ ค่ะ อืมเมื่อกี้พัดพูดจุดหนึ่งน่าสนใจเพราะพูดถึงว่าปัจจัยสี่ อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วพัดก็บอกว่าประเทศไทยไม่ได้มีบริบทหรือไม่ได้มีปัจจัยแวดล้อมเหมือนสหรัฐ
ใช่ครับ
บ้านเรายังมีคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวสังเกตง่ายๆเรายังอะไรนะโยนอะไรลงไปกระเพราก็ยังขึ้นได้อย่างที่บ้านพี่ปุ้มยกกระเพราเต็มบ้านเลยเพราะฉะนั้นไม่อดถ้าจะผัดกระเพราแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าค่าค่าไฟเพิ่มขึ้นนโยบายประหยัดมาตรการประหยัดไฟเพราะเมื่อกี้ดรปิติศรีแสงนามบอกว่าจริงๆพลังงานบ้านเราเนี่ยแค่เปลี่ยนพฤติกรรมก็จะลดการใช้พลังงานได้ถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไม่เดือดร้อนสำหรับมุมของพัฒน์จึงการกุลที่อ่านข่าวเศรษฐกิจมาก็นานมากเออแล้วก็มองเรื่องของเวลการสร้างความมั่งคั่งก็มีมิติลึกมากอยากบอกอะไรต่อคะ
ผมเห็นด้วยเรื่องนี้ครับเอ่อยิ่งตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลก็ลอยตัวแล้วเนอะแล้วเราก็คงจะทยอยเห็นผลกระทบเรื่องของราคาสินค้า ค่าต้นทุนบริการต่างๆค่าขนส่งที่จะสูงขึ้นจากนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะสะท้อนผ่านในราคาข้าวของที่มันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆจากนี้แน่ๆ แล้วมันจะมากไปถึงจุดที่ว่าแบงก์ชาติต้องทำยังไงเนื่องจากตอนนี้เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยนำไปแล้วฝั่งอเมริกาแล้วเงินเฟ้อบ้านเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆถ้าแบงก์ชาติพยายามจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยโดยบอกว่าเศรษฐกิจยังไม่จำเป็นต้องขึ้นเพราะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเนี่ย แล้ว มันจะไหวไหมค่าเงินบาทก็อ่อนไปเรื่อยๆเอาโอเควันนี้มีสวิงนิดหน่อยเนี่ยนะครับแต่ท้ายที่สุดถ้าขึ้นแล้วผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีสินเชื่อทั้งหลายทั้งแหล่อีกมันมันเนี่ยมัน deadlock กันไปหมดเพราะฉะนั้นผมถึงกลับมาสู่จุดที่พูดกับพี่ปุ้มตอนแรกว่า อย่าให้เงินเป็นเครื่องมือเราเอ้ยอย่าให้เราตกเป็นเป็นเครื่องมือของเงินให้เงินอ่ะเป็นเครื่องมือของเราแล้วใช้มันเฉพาะกับสิ่งที่จำเป็นความหมายก็คือว่าใครที่ใช้ชีวิตในรูปแบบสำเร็จรูปมากจนเกินไป ตัวเองไม่ได้เป็นที่พึ่งแห่งตัวเองเลยตนไม่ใช่ที่พึ่งแห่งตนพึ่งพาคนอื่นหมดเช่นอาหารก็ไม่ทำเองสั่ง delivery เอาใช่ไหมครับ เดินทางก็ต้องพึ่งพาน้ำมันหรืออะไรอาจจะเป็นรถ อี วี แล้วก็ตามแต่ว่ามัน การทำงานก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่มันสามารถจะแบบ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ยกตัวอย่างอยู่บ้านไหมหรือถ้าเดินทางปั่นจักรยานได้ไหมหรือการเดินทางที่ไม่ต้องพึ่งพาต้นทุนพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เรามีค่าใช้ชีวิตเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกทีทุกทีถ้าใครและเอาอีกสำคัญที่สุดก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในเมือง การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมีต้นทุนที่สูงกว่าการใช้ชีวิตอยู่ตามชนบทมากอยู่แล้วอย่างที่เรารู้กันผมไม่คิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ เราทุกคนต้องต้องพิจารณาด้วยบริบทของตัวเองเลยครับอันนี้ตัดสินแทนกันไม่ได้เพราะชีวิตของพี่ปุ้มชีวิตของผมชีวิตของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่ละท่านมีบริบทมีปัจจัยรายล้อมแตกต่างกันไม่มีสูตรสำเร็จ เราต้องหา solution ของชีวิตตัวเองให้เจอว่าณเวลานี้ทำอย่างไรที่จะทำให้ต้นทุนชีวิตของเราเนี่ยมัน ต่ำอย่าเรียกว่าต่ำที่สุดเลยแต่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดใช้ต้นทุนต่ำสุดแต่ให้ return ในแง่ผลผลิตที่เป็นผลผลิตของต้นคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานการที่เราสามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้หรือว่าเวลาที่เราสามารถให้กับตัวเองให้กับคนในครอบครัวสุขภาพกายสุขภาพใจเหล่านี้คือ output ที่ออกมาแต่ว่าเราต้องแลกไปกับอะไรที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้มาแล้วรายจ่ายเหล่านี้ บริหารให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราจะได้ไม่ทุกข์มากในช่วงเศรษฐกิจ ผันผวนแบบนี้ต้องใช้คำนี้ครับ
เรากำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศคือคนชั้นล่างกับคนชั้นกลาง เพราะรายการนี้เราออกอากาศทั่วประเทศ
ครับ
แล้วเราก็ยอมรับมาตลอดเวลาว่าเวลาที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือเกิดอัตราเงินเฟ้อก็ตาม กลุ่มที่ถูกกระแทกแรงโดยเฉพาะตอนนี้สงครามตัวแทนยูเครนรัสเซียเนี่ยจะเห็นภาพชัดมากๆว่า เอส เอ็ม อี ก็ล้มไปหลังจากที่ล้มมาแล้วจากอะไรนะโควิดสองปีกำลังคิดว่าโอ้จะได้ตั้งหลักจะได้ลืมตาอ้าปาก
ครับ
คนทำธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ตื่นเต้นว่าเอาละเงินก้อนสุดท้ายฉันลงไปแล้วปรากฏว่าพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โควิดของจีนก็ประทุอีกครั้งหนึ่งที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้จีนยังล็อกดาวน์ต่อ มิติแบบนี้ค่ะพัดกับเวลาที่เรามีในรายการอีกประมาณเกือบสิบนาทีเนี่ยพัดมองว่าถ้าพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจปากท้องของคนทั่วๆไป พัดอยากจะให้เขาเตรียมตัวยังไง
อืม ก็อย่างที่บอกไปครับ ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราทุกคนนะต้องสำรวจตัวเองกันอย่างจริงจังว่า เราเป็นที่พึ่งแห่งตัวเราเองแล้วหรือยัง ถ้ายังมิติไหนบ้างที่เรายังไม่เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ต้องพึ่งพาคนอื่นและคนอื่นเนี่ยพึ่งพาใครมากขนาดไหนเช่นขั้นต่ำเลยการความสามารถในการพึ่งพาตัวเองคือณเวลาเนี้ยถ้าเราไม่มีความสามารถในการหารายได้อีกเลยเนี่ยทั้งหมดที่มันเป็นเวลหรือความมั่งคั่งในตัวเราอ่ะเราอยู่รอดไปได้อีกกี่เดือน อีกกี่ปี บางคนบอกว่าสิ่งที่เขามีอย่างเดียวคือเงินมีเงินมากพออยู่ไปได้สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งโดยไม่ต้องทำอะไรโอเคอันนั้นก็เป็นเป็นการสำรวจตัวเองแบบหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าเงินเก็บอ่ะไม่ได้เยอะแต่เขามี อย่างที่พี่ปุ้มบอกเมื่อกี้มีไร่นาของตัวเองมีสวน ผลผลิตเรื่องอาหารเนี่ยปลอดภัยไปแล้วอย่างน้อยๆนะครับแล้วเขาก็ยังมีความสามารถส่วนตัวเช่น ยิ่งเด็กยุคใหม่ตอนนี้นะแล้วกับกระแสโลกเวลานี้ที่สามารถทำได้ในออนไลน์ต้องหลายอย่างคุณมีความรู้อะไรบ้างล่ะคุณมีความชำนาญอะไรบ้างล่ะต่อยอดให้มันกลายเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจยุคใหม่ที่มันเชื่อมออฟไลน์สู่ออนไลน์เนี่ยอะไรได้บ้างสำรวจตัวเองดีๆแล้วหรือยัง แล้วบางคนอาจจะเขาเรียกว่า ต้องพึ่งพาคนอื่นมาโดยตลอดนะครับอย่างเช่นอ่ะตอนนี้ที่เราเห็นชัดคือภาคท่องเที่ยวก็ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยว มันก็ต้องแบบ diversify หรือต้องพยายามหาขาอื่นๆว่าถ้ายังจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นซึ่งแน่นอนแหละยังไงก็ต้องพึ่งพาเพราะว่ายังไงเศรษฐกิจเอ่อมันจะเกิดมูลค่าขึ้นมาได้และเกิดการสะสมความมั่งคั่งมันต้องเกิดการแลกเปลี่ยนมูลค่าที่ต่างฝ่ายต่างสร้างคุณค่าอะไรขึ้นมาบางอย่างและเป็นคุณค่ารวมของสังคมที่เราก็ได้เก็บสะสมเก็บออมกันจนมีความมั่งคั่งส่วนตัวขึ้นมาแต่แน่นอนว่าเราผลิตทุกอย่างเองคนเดียวไม่ได้เราสร้างคุณค่าเองคนเดียวในสังคมไม่ได้ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันเพียงแต่ว่าการแลกเปลี่ยนก็ลองดูว่าแทนที่จะพึ่งพาแค่คู่ค้าคนเดียวหรือคู่ค้า มุมเดียวนะครับเช่นเคยพึ่งพาแต่นักท่องเที่ยวลองหาดูมีวิธียังไงที่จากนักท่องเที่ยวต่างชาติพึ่งพานักท่องเที่ยวในประเทศหรือเปลี่ยน กลุ่มธุรกิจเพื่อรับกับตลาดกลุ่มใหม่ๆเพื่อจะสร้าง ความสามารถในการที่จะลดการพึ่งพาคนอื่นแล้วพึ่งพาตัวเองค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆในระหว่างที่เรายังไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริงโดยเฉพาะใครที่ยังไม่มี เอ่อ financial freedom หรือว่าไม่มี passive income หรือรายได้ที่ต่อให้ไม่ต้องทำงานก็มีรายได้เข้ามาจากเงินปันผลเอ่อ ผลตอบแทนจากหุ้นหรือดอกเบี้ยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับค่าเช่ารายได้สิ่งเหล่านี้ ก็จะต้องทำ active income ให้มากพอแล้วไปลงทุนให้ถูกจังหวะถูกต้องแล้วเกิดเป็น passive income ได้ในท้ายที่สุดคือทั้งหมดเนี่ยอย่างที่พี่ปุ้มถามผมมาคือผมอยากให้ทุกคน สำรวจตัวเองให้ดีและผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะ ไม่พึ่งพาคนอื่นนะครับเรายังคงต้องพึ่งโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนต้องพึ่งพานายจ้างนะครับเกษตรกรต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลางที่จะรับสินค้าเกษตรไป มีวิธีไหนได้บ้างที่เราจะลดการพึ่งพาพวกเขาเหล่านั้น ในขณะที่ชีวิตยังจำเป็นต้องพึ่งพาอยู่ แล้วในระหว่างที่พึ่งพาพวกเขาเหล่านั้นแน่นอนว่ารายได้มาจากพวกเขาแต่รายจ่ายเกิดจากตัวเราเองลดรายจ่ายอะไรได้บ้าง โดยที่คุณภาพชีวิตไม่ได้เปลี่ยนโดยเฉพาะความสุขทางใจและสุขภาพของร่างกาย ที่ไม่ต้องเกิดจากการเปรียบเทียบว่าคนนั้นมีฉันก็เลยอยากมีเหมือนเขาทั้งที่ก่อนจะเห็นเขาเราไม่เห็นรู้สึกเลยว่าอยากจะมีพอเห็นเขาเขามีเราก็เลยอยากมีทันทีเลย อันเนี้ยตัดทิ้งเลยครับ
นะ
เพราะการเปรียบเทียบแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นจากการเห็นและเปรียบเทียบเนี่ยคือทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจโดยไม่รู้ตัวและมันนำมาซึ่งรายจ่ายอีกมากมายโดยไม่รู้ตัวแล้วสะสมวนกันไปก็จะเกิดเป็นทุกข์ก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจวุ่นวายของโลกแบบนี้
เราพูดถึงกัน จี ดี พี ที่โตแต่วันนี้ภัทร จึงกานต์กุลทำให้เห็นชัดขึ้นว่าไอ้ความอยากได้อยากมีของเราเนี่ยมันม้วนตัวไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะทำให้ก่อหนี้ได้ถ้าเงินเราไม่พอนี่เป็นความชัดเจนมากถามภัทรต่อเลยในมุมของคนที่วิเคราะห์เศรษฐกิจเรื่องการลงทุนมานานวันนี้นักลงทุนรุ่นใหม่ๆเพราะช่วงสองปีที่โควิดมาเนี่ยเขาก็บอกว่าคนรุ่นใหม่กระโจนเข้าตลาดการลงทุนตัวเลขนักลงทุนในตลาดบ้านเราก็เพิ่มขึ้นภัทรมองเห็นอะไรกับคำว่ามั่งคั่งในเวลาปัจจุบันตอนนี้
ใช่ ครับ มันมีมั่งคั่ง คือ เอางี้ครับความมั่งคั่งเนี่ย มันมีมั่งคั่งในเชิง ตัวเลขที่ คนมนุษย์ให้ค่ากับความมั่งคั่งในแง่ที่ว่าเรารู้ว่าต่อให้มันจะถูกประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่าไหร่แต่มันให้มูลค่าในเชิงผลการใช้ชีวิตกับเราจริงๆอ่ะ ด้วยยกตัวอย่าง มีสวนอยู่หลังบ้านทำฟาร์มไก่เองหรืออะไรที่สามารถจะปลูกกินเองได้เนี่ยมูลค่ามันอาจจะไม่เยอะในแง่ของราคาที่จะได้มาเช่นอ่ะ กฐินหนึ่งต้นใช่ไหมครับหรือว่าอะไรกะเพราอย่างเงี้ยมันเออกำหนึ่งมันคงไม่เท่าไหร่โลนึงมันคงไม่กี่สิบกี่ร้อยบาทอะก็ว่ากันไป แต่ถ้าวันที่โลกขาดอาหารขึ้นมา และคนที่เข้าถึงแหล่งอาหารใกล้มือที่สุดและยิ่งเป็นของเขาเองเนี่ย เงินบางอย่างซื้อไม่ได้ทุกสิ่งนะครับ บางสิ่งในบางจังหวะเงินซื้อไม่ได้แล้วคนที่มีมากกว่าเงินนั่นแหละคือคนที่จะชนะและจะอยู่ได้ในสภาวะการแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลในความหมายที่เมื่อกี้พี่ปุ้มถามผมถึงอยากให้ทุกคนน่ะมองว่าเวลมันไม่ได้อยู่แค่ในรูปตัวเงินแต่เวลที่แท้จริงคือความมั่งคั่งที่ว่าเราสามารถมีชีวิตในแบบที่เราอยากมีหรือไม่ใช่คำว่าอยากด้วยเพราะอยากคือการอยากได้อยากมีอยากเป็นชีวิตที่เราสมควรจะมี ชีวิตที่เราคิดว่ามีแล้วมันมันทำให้เรามีความสุขกายสุขใจเนี่ย อะไรบ้างที่จะทำให้เรามีองค์ประกอบนั้นเงินคือส่วนหนึ่งแต่มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่มากกว่าเงินที่มันต้องประกอบอยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะเรื่องของการ เข้าใจชีวิตอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็นเพราะฉะนั้นเวลในความหมายแล้วเมื่อกี้พี่ปุ้มพูดถึงคนรุ่นใหม่ที่ผมอยากจะฝากไปถึงน้องๆคนรุ่นใหม่หลายๆคนโดยเฉพาะอายุยี่สิบกว่านะครับ เชื่อเหลือเกินว่า ตอนที่เกิด Hamburger Crisis นะครับ เราก็ยังอยู่ในวัยที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ไม่ได้อยู่เขาเรียกอะไรไม่ได้อยู่ในวัยช่วงปี สองพันแปด ที่ ที่บริบทของชีวิตมันพร้อมจะเข้าใจและพร้อมจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของปัญหา Hamburger Crisis ว่ามันเกิดได้ยังไงและมันกระทบอะไรกับเราหลายคนก็ยังเด็กอยู่ตรงนั้นแต่ Hamburger Crisis ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับต้มยำกุ้ง Crisis เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนั้น สังคมไทยสิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบกับทุกคนรอบตัวจากก่อนเกิดเหตุการณ์และขณะเกิดเหตุการณ์แล้วหลังเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ย คนที่ยังเป็นเด็กรุ่นใหม่นะเวลานี้หลายคนยังไม่ได้ผ่าน crisis นี้ไปในชีวิตเขาคือพูดง่ายๆคือต้นทางของ crisis ยังไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกับช่วงที่เขาเริ่มเข้าใจความจริงของชีวิตแล้วแต่ตอนนี้คือเหตุการณ์แรกจริงๆของพวกเขาที่เขากำลังจะสัมผัสมันด้วยกันกับพวกเราด้วย ดังนั้นสิ่งที่อยากแสดงความเป็นห่วงก็คือ อะไรที่มันดูสวยงามอะไรที่มันดูแบบได้เงินมามากๆเร็วๆแล้วไม่ยังไม่เห็นอีกด้านหนึ่งของมันอย่างแท้จริงเนี่ย ต้องเตือนตัวเองไว้เสมอว่าต่อให้เรายังไม่เจอมันด้วยตัวเองแต่มีคนที่เคยเจอมันมาแล้วในอีกหลายเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นในอดีต เขารู้ consequence ของมันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเขาออกมาเตือนด้วยความหวังดี จริงๆไม่ต้องออกมาพูดก็ได้เพราะว่ายิ่งไม่พูดเนี่ยคนที่จะตื่นรู้และได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็จะมีคนน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งมันดีกับคนที่รู้เท่านั้นนะครับแต่เราคิดว่าเราไม่อยากทำแบบนั้นเราอยากให้คนไทยตื่นรู้กันให้หมดเพราะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาหนักกว่าปีเก้าเจ็ดแน่ๆมันคือ
ค่ะ
เพราะปีเก้าเจ็ดไม่มีสงคราม เอาแค่ต่ำๆนะตอนนี้มีสงครามรัสเซียยูเครนแล้วอาจจะลามไปอีกหลายพื้นที่จะมาใกล้ๆบ้านเราหรือเปล่าจีนญี่ปุ่นตอนนี้ก็หึ่มห้ำกันน่าดู
อ่า ใช่
ทางในแถบทะเลจีนใต้คือ มันมีโอกาสจะเกิดกับเราทั้งนั้นปีนี้ไม่จบแน่ๆปีหน้ามาต่ออีกหลายเรื่อง
ค่ะ
ดังนั้นเราทุกคนกำลังอยู่ในมหรสพใหญ่ชีวิตครั้งนี้ด้วยกันและหลายคนเคยดูมหรสพนี้มาแล้วในพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องใกล้เคียงกันนี้แหละแต่ว่าช่วงเวลาอื่น
ค่ะ
แต่หลายคนกำลังดูครั้งนี้มหรสพนี้เป็นครั้งแรก
ได้
อันนี้สำคัญ
ได้ค่ะ เข้าใจสิ่งที่พัดจะพูดบอกพวกเรายังมีอีกเยอะเลยค่ะนี่แค่สิ่งที่บอกไปเชื่อว่าหลายๆคนอยากฟังอีกพัดก็จะมาเป็นวิทยากรอีกแหละเดี๋ยวจะบอกว่ามาตอนไหนบ้างตอนนี้อุบไว้ก่อนแต่ที่แน่ๆสิ่งที่พัดพูดไปเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลไปทบทวนกันดูนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆปุ้มสิริวัลทุพรัตน์ต้องขอบคุณพัดจึงการกุลที่น้อง
ยินดีครับ
ย้อนกลับมาอยู่หน้ามุมสื่ออีกครั้งเพื่อประโยชน์ของคนทั้งประเทศไทยเพราะเราอยู่ใน The Great Reset และ New World Order ขอบคุณพัดมากๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่
ขอบคุณมากครับเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พักกันแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มสิริวัลนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน